ต่อไปเป็นการสร้างโมดูลและลิงก์ภายนอกนะครับ ท่านสามารถสร้างโมดูลและสร้างลิงก์ไปยังภายนอกได้จากเมนูส่วนขยาย โดยการเลือกที่การจัดการโมดูล จากนั้นนะครับให้คลิกที่ปุ่ม New เพื่อเป็นการสร้างโมดูลขึ้นมาใหม่ อาจจะปรากฏนะครับ รายชื่อของโมดูลต่างๆ ในที่นี้นะครับให้เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ที่สร้างเองนะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่มถัดไป ชื่อโมดูลนะครับ ให้พิมพ์ลงไปว่า เว็บลิงก์นะครับ เว็บลิงก์แสดงหัวข้อเรื่องไหมนะครับ ถ้าต้องการปิดก็ได้ ก็คลิกไม่ หรือต้องการแสดงก็คลิกใช่นะครับ เปิดใช้งานอยู่ให้เลือกเป็นใช่นะครับ ตำแหน่งที่ต้องการวาง ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นตำแหน่ง left นะครับ คือวางไว้ข้างซ้ายนะครับ การเรียงลำดับนะครับ เรียงต่อจาก Search นะครับ เรียงลำดับก็คือเรียงต่อจาก Search ระดับการเข้าถึงนะครับ เผยแพร่ผู้ลงทะเบียนพิเศษนะครับ ในที่นี้ผมจะเผยแพร่นะครับ ด้านล่างนะครับ เมนู Assignment นะครับ ให้เลือก Select Menu แล้วเลือกเป็น Home นะครับ จากนั้นด้านล่างมาแล้วนะครับ ส่วนที่จะต้องพิมพ์นะครับ จะอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ในที่นี้นะครับพิมพ์ข้อความนะครับที่ต้องการลิงก์อย่างเช่นผมต้องการลิงก์ไปยังเว็บสพมแปดนะครับหลังจากพิมพ์ข้อความเสร็จนะครับ ด้านหน้าอาจจะมีรูปไอคอนรูปภาพต่างๆประกอบได้นะครับ โดยการคลิก insert รูปภาพเข้ามาได้ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นเครื่องหมายแล้วกันนะครับเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์นะครับ จากนั้นนะครับการลิงก์ก็คลิกคลุมที่ข้อความนะครับลากคลุมให้เป็นแถบน้ำเงิน แล้วมาคลิกนะครับ ในส่วนของการลิงก์นะ insert edit link นะครับ ที่เป็นรูปโซ่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนะครับ ให้เรากรอก ยู อาร์ แอล นะครับอ่าก็พิมพ์ไปนะครับ เอช ที ที พี w w w นะครับ S E S A O แปด Target นะครับ ในส่วนของด้านล่างนี้ Target ก็คือให้เปิดเป็น Open in New Window นะครับ คือเปิดเป็นหน้าต่างใหม่ จากนั้นก็คลิกที่ Insert นะครับ ถ้าลิงก์มีอีกนะครับ กด Shift Enter ลงมานะครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ ที่แป้นพิมพ์หรือกดปุ่ม Enter ลงมา สังเกตนะครับ เวลากดปุ่ม Enter ตัวหนังสือจะห่างนะครับ ในที่นี้ผมต้องกดปุ่ม Shift ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Enter ที่แป้นพิมพ์ พิมพ์ต่อนะครับ สัญลักษณ์ นะครับ ต่อไปก็ พิมพ์นะครับ เว็บ Google สมมตินะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะลิงก์ไปที่ Google คลิกคลุมดำนะครับมาเป็นแถบสีน้ำเงินก็ insert link นะครับ มาแล้วนะพิมพ์ไป ครับ target เหมือนเดิมนะครับ Open in new window นะครับ แล้วก็ insert ลงมา เมื่อเราได้เว็บลิงก์ตามที่เรา ต้องการแล้วนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อทำการบันทึกข้อมูล นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แสดงตัวอย่าง มาแล้วนะครับ สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับ จะเป็นบล็อกโมดูลขึ้นมา มีพร้อมมีเว็บลิงก์นะครับ ถ้าเราลองคลิกที่ลิงก์ที่เราสร้างก็จะเข้าเว็บที่เราสร้างไว้นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเพิ่มโมดูล ต่างๆเข้ามาได้นะครับ หรือท่านอาจจะเป็นรูปภาพแบนเนอร์ นะครับ ลิงก์ภาพแบนเนอร์ได้เช่นกันนะครับ